เจริญพรสาธุ ก็พิธีง่ายๆไม่มีอะไรมากมาย ก็คิดว่าเตรียมการครั้งนี้ประมาณตั้ง150ชีวิตทั้งโยมและพระ เตรียมของไว้แจกเป็นที่ระลึกไว้อวดกันไม่ได้ขังอะไรโยมจะได้อยากได้ของขลังโยมก็ไปหาซื้อหมูน้อยไก่น้อยไปเลี้ยง นั่นแหละได้ของขลังกลับบ้านแน่เลย แต่มีของฝาก ว่าฉันไปวันที่11นะ ท่านนี้ไว้อวดกันบ้าง ถ้ารักษาไม่ดีหายไปก็นับว่าปล่อยวางไว้เถอะ ไม่คู่ควรอยู่กับเรา สาธุ ครับ ถ้าด้านในครบแล้วพร้อมแล้วพ่อนี่ส่งสัญญาณด้วยเดี๋ยวผมจะให้องค์หญิง กับ คุณโยมผู้ว่าไปจุดธูปเทียนด้านในที่โต๊ะหมู่ให้หน่อยเนี่ย หรือ เก้าอี้ด้านในมีกี่ตัวไม่รู้เตรียมไว้ไม่เยอะด้านใน ประมาณสัก10 ตัว 20 ตัวก็ไม่รู้นะ หรือคุณโยมจะไปนั่งฟังพระสวดเจริญพุทธมนต์ก็ได้นะได้เหมือนกัน บุญเล็กๆชุดนี้ก็ แต่ดีนะช่วงโควิดโยมอสม.เนี่ยรัฐบาลบอกว่าต้องใส่ชุด PE นอน ที่บ้านป้องกัน เขาเป็นเจ้าที่ของรัฐก็ว่า ผัวก็ไม่กวน เขาป้องกันอย่างดีแต่คุณโยมผู้หญิงอยากปราศจาก โควิดก็กลับบ้านก็ใส่ชุด PE นอน ทั้งคืน คิดได้ไง ใช่ไหม คิดได้ไง แต่ไปละ แค่พระใส่สวด พระวิธรรมงานโควิดหน่อยประท้วงกันบอกว่าพระไม่มีสิทธิ์ใส่ จะเจริญพรสาธุสาธุ จ้า จ้าสาธุสาธุ โยมท่านใดที่ประสงค์อยากถวายซองมานะยังไม่ต้องรีบเดี๋ยวมานั่งนี่อยากมาถวายถึงมา เก็บไว้ก่อน ให้เขาร้องอยู่ในกระเป๋าอยากออกอยากออกอยากออกไปก่อนมันร้องกล้องเลย พวกเอ้ยรีบมารีบมาหน่อยนะอะไรอย่างเงี้ยหลังจากจะไปถวายบ้างจะได้เนื้อ มีไว้ใช้บ้าง ในห้อง ใช่ใช่ใช่ สาธุสาธุ ต้องเข้าเก็บภาพองค์หญิงก่อน องค์หญิงในวิหารจุดธูปเทียนให้หน่อยจะนั่งฟังที่นั่นก็ได้องค์หญิงจุดธูปเทียนเสร็จแล้วก็จัดการเลยอิมินาสกาเลนะเลยไม่ต้องเป่าสเก ครับพุทธังชีวิตัง อายุวัฒนัง ครับ อิมินาสกาเลนะแล้วก็มยังปันเตว่าไปเลย แล้วก็พรมาจโรโอมยะวิปติปฏิปหายะแล้วก็ขึ้น นะโมเลยครับ ครับผม โยมนั่งข้างนอกก็นั่งฟังด้านนอกก็ได้ ข้างในอาจจะไม่ เอื้ออำนวย เนาะแต่เจริญพรด้านนอกมาก็คงไม่ใช่เสียงอะไร โยมมาแล้วก็เดินไปสามารถไปบริหารจัดการ ไปรับ อะไรด้วยนะ รับยาสมานลำไส้โยมมีกาแฟมีไข่ม้วนข้างล่างไม่ใช่อาหารนะยาสมานลำไส้โยมเภสัชซะก่อนว่างั้นถ้ามันไม่ได้รับเดี๋ยวหน้ามันจะตึงผิดปกติ แล้วมันจะบิดเบี้ยว อุตส่าห์แต่งตรงองค์เครื่องมาดีๆนะมันบิดเพี้ยน นะ ยังครับปู่ที่พาเข้าที่เดิมยังไม่ต้องออกมาเข้าไปก่อนเลยเดี๋ยวผมไปหา ซ่อนพ่อแม่ครูบาอาจารย์ไว้ไกลไปก็ ไปเถิดนะครับ อ๋อมานี่กลับหลังหันมาก่อน มาจุดเทียนคู่นี้ให้หน่อยเหมือนกัน นี่มานี่อันนี้ มาเลย ขอเทียนชนวนหน่อยว่างั้น โยมว่านี่มา ยื่นเทียนชนวนให้ปุ๋ยพาจุด เทียนใหญ่ให้หน่อยว่างั้น อ๋อ ปู่ที่พาเขาบอกชอบของใหญ่แม้แต่เจดีย์ยังสร้างพุทธะ108ประเทศไทยไม่มีที่ใครหรอกมีปุ๋ยพาองค์เดียว สร้างวันเดียวหน้าตัก4 ศอก
รู้เบื้องหลังแล้วจะหนาว
รู้เบื้องหลังจะหนาวว่าพ่อโยมพ่อขายน้ำแข็ง
พุทโธ สัพพัญญุตญาโน ธัมโม โร กุณตโร วโร สังโฆมาคภรัตโท จะอิเจ ตังรัตนาตยังเอตัสสะอนุภาเวนะสัพพทุกขาอุปัทวะอันตราย
ครับผม นิมนต์เข้าที่ ไป เป็นในเราทำให้ รีบปล่อยมาเราพักก่อน
จนาสันตุสัพพโสทีภวันตุเ
ยังไม่ถึงเวลายังไม่ถึงเวลาครับ
จากนี้ไป
ต
ขอเชิญเราท่านทั้งหลายได้
หมดพักก่อน หรือว่า
ประกอบพิธีเข้าสู่พิธีการได้
หรือจะนั่งนี่
ณบัดนี้เลยโยมเนาะ
นั่งนี่ไหม
วานั่งนี่เลยแล้วก็ให้ปู่นั่งขึ้นบนโน้นเลย
ว่าตามกันแล้วกันนะอาตมาภาพจะ
แบบนั้นไปเอาใหม่
ฮะ
ไปนิมนต์ปู่คัมภีร์มานี่ตามราย
นำให้กันแล้วกันโยม
เนี่ยตามนี่เลยเนี่ย
ชื่อ นี่มาเลยพ่อขวัญมานั่งเลย
อิมินาสกาเล
นิมนต์เลยนะครับมาเลยมาเลย
เอานิมนต์มาเลย
นะ
มา
ระหว่างสวดมนต์นะใช้มนต์ของพระพุทธเจ้า
อาจารย์เทวฤทธิ์มา
พุทธัง
ด้วย
อาจารย์เทวฤทธิ์
ปูเชมะ
ทั้งหมดเลย
มาเลย
อิมินาสกาเลนะ
ช่วงพระเจริญพุทธมนต์นะเหมาะที่สุดแล้ว
อาจารย์เทวฤทธิ์มานี้ หลวงพ่อขวัญนี่
ธัมมังปูเชมะ อิมินาสกาเลนะ สังฆังปูเชมะ ตั้งใจกราบพระนะอรหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ
พิธีอย่างเรียบง่ายขโมยธรรม เหมือนคนจะเสียใจไม่ได้คิดเรื่องใหญ่หรอกคิดเรื่องนี้เดียวเท่านั้นนะคู่ปรับของเขาทราย สู้เขาไม่ได้บอกบวชดีกว่า นี่ดูดีๆนี่เขาทรายนะเนี่ย นั่นเอาเก็บออกมา สาธุสาธุอาตมาก็มีพ่อหลวงมีสมเด็จโต มีพุทธชินราชที่สง่างาม สาธุสาธุ ยังไงก็ติด นะ สาธุสาธุ นั่นแหละกลับมา ไอ้ขาไม้อยู่ไหนขาไม้ อยู่ไหน เอาขาไม้ไปวาง เสร็จเรียบร้อยแล้วก็เก้าอี้หนึ่งตัว วันนี้ ก็อาจจะมีแค่ท่านโยมพ่อ ปู่คำพลอยไม่ธรรมดาหนึ่งท่าน กว่าองค์การบริวารนั่ง เก็บความรู้สึกดีๆนี่กูพ่อกูประกาศป่าวอากาศบวงสรวงต่อทวยเทพเทพาณสถานที่แห่งนี้นั่งประนมมือนู่นต้องตั้งเดี๋ยวรอผม เสร็จเรียบร้อยเนาะ
คุณ ทั้งหมู่เพชรพญาธรเธอเสด็จจรมาในอากาศอีกทั้งคุณพระฤาษีผู้ประสิทธิ์ประสาทคุณผู้รู้สัพพเวทและว่านยา
ให้พายพระธิดามาด้วยไม่มา พระธิดา สุดท้องนี่ขาวโป๊ะ วิทยาธิการบารมี จ้ะสาธุอันนี้ออกอันนี้ แท้จริงแล้วเดือนหน้าจะมาจะทำการทำบุญอีกวาระหนึ่งก็มีพระสงฆ์องค์สามเณรในปีที่ผ่านมาก็100 กว่าองค์เริ่มงานวิธีก็ ตั้งแต่วันที่ 10 ถึง 20 กรกฎาคมขอเชิญร่วมเป็นเจ้าภาพ ถวายภัตตาหารได้ที่นี่ก็จะไม่มีโยมเยอะ ก็จะมีแค่คุณโยมที่มาทำแม่ครัวมาปรุงอาหารให้นะมาก็มีแต่เรื่องพระ ก็จะเป็นอย่างนี้ทุกปี ในหนึ่งปีก็มี 11 วันที่ทำบุญที่นี่คือบุญออกพรรษาบุญกฐินหนึ่งค่ำเดือน 11คุณโยมทราบข่าวว่ามาเนาะ วันที่ถวายพระกฐินตรงกับ โลกเปิดทั้งสามทาง อินพรหมยมยักษ์คนธรรมนาคาก็รอคอยวันนี้วันเดียวเหมือนกันแห่งการสร้างบารมีหรือไปจุติอยู่แห่งหนตำบลใดก็แล้วแต่ นี่หมายถึงเทวดานางฟ้าต่างๆก็ลงมา ขุมนรกก็เปิดทั้งหมด เป็น สาธุ